สวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะแจ่มใสนะคะเช้าวันจันทร์เราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีต้นสัปดาห์ที่มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะมาเตือนคุณผู้ฟังนิดหนึ่งในเรื่องของการเผลอใจเผลอความคิดไปในแง่ลบนะคะแน่นอนพี่เกดคนเรามันต้องมีฟุ้งซ่านฝันกลางวันนั่งเหม่อและความคิดของเราเนี่ยมันโอ้โหยิ่งกว่าลิงอีกนะคะ แล้ว
มันไต่ระดับไปเรื่อยเลยค่ะซุกซนอุ้ยแล้วคิดแต่ละอย่างเนี่ยไม่ได้เป็นมงคลกับชีวิตนะคะเราจะเก่งมากในการมโนเพ้อเจ้อคิดในเรื่องที่ทำให้ตัวเราต้องวิตกเครียดเศร้าเหงานอยเกลียดโกรธแค้นหรืออะไรก็แล้วแต่นี่มันเป็นพรสวรรค์ของชีวิตเราจริงๆเลยนะ
ก็ไม่รู้เป็นอะไรเนาะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้กันอาจจะมีแค่บางช่วงว่าช่วงเวลาดีๆเช่นเราอาจจะไปเจออะไรเก่าๆหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่มาเตือนให้เรานึกถึงเรื่องที่มีความสุขในอดีตแต่ถ้าเกิดเราไม่เจอสิ่งเหล่านั้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็เหมือนจะถูกโปรแกรมมาให้คิดถึงเรื่องแย่ๆหรือว่าอะไรที่มันขุ่นมัวทำให้เราเนี่ยคับข้องใจทั้งๆที่มันเนี่ยเกิดขึ้นไปแล้วหรือบางทีก็ไปกังวลเกินไปเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดในอนาคต
โอ้ใช่เลยปูเป้แล้วพี่เกดขอบคุณปูเป้มากเลยปูเป้พูดคำนี้มานี่พี่เกดไหลต่อได้เลยนะเพราะว่าเหมือนเราถูกโปรแกรมมา
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเราถูกโปรแกรมมาให้เราคิดอะไรก็ไม่รู้แต่ก็มันก็มีบางจังหวะที่เราไปนึกถึงช่วงโมเมนต์ดีๆเวลาดีๆอะค่ะ
ค่ะ
เราถูกโปรแกรมมาเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆคำนี้มันเหมือนใช่นะคะ
อืม
พวกเราหลายๆคนหรือมนุษย์เราในปัจจุบันเนี่ยถูกโปรแกรมหรือถูกเซตด้วยวัฒนธรรมหรือค่านิยมที่มันทำให้เราต้องมีการแข่งขัน
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่พอมันมีการแข่งขันเกิดขึ้นมันก็มีแพ้มีชนะมีมากกว่ามีน้อยกว่า
ค่ะ
คราวนี้สิ่งที่ตามมาคนที่มีมากกว่าก็คือมีความรู้สึกกระหยิ่มใจและอยากมีมากขึ้นไปอีก
อืม
ส่วนคนที่มีน้อยกว่าก็แบบเจ็บใจอิจฉาริษยาหรืออะไรก็แล้วแต่ พูดง่ายๆเลยปูเป้อย่างเราถูกโปรแกรมมาให้เรารู้สึกว่าชีวิตต้องนะ
ค่ะ
ควรจะหรือต้องมีดีเราต้องเรียนให้จบไม่ใช่เรียนเพื่อให้มีความรู้แล้วนะปูเป้
อ่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะบอกไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือจะได้มีวิชาความรู้ติดตัว
ค่ะ
แต่ในปัจจุบันไปเรียนให้จบจบให้สูงจบในมหาลัยดีๆจบให้ได้เกรดดีๆเพื่อเอามาเป็นฐานที่จะต่อยอดในเรื่องของหน้าที่การงานคุณจะได้มีเงินเดือนสูงๆคุณจะต้องมีบ้านมีรถมีคอนโดมี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
กระเป๋าแบรนด์เนมมี ปากกาชั้นเยี่ยมนาฬิกาต้องหรูหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
เพราะเราปล่อยให้ตัวเราเนี่ยค่ะวิ่งไปตามกระแส ของการตั้งกฎเกณฑ์หรือมาตรวัดของสังคมมากเกินไป
อืม
คือพี่เกดก็ไม่ได้บอกว่าโอ๊ยอย่าไปมีเลย ถือฉลอมเอาก็ได้ก็ไม่ถึงขั้นนั้น
ค่ะ
คือถ้ามีดีได้มันก็ถือว่ากำไรแต่ถ้ามีไม่ได้ก็ก้มหน้ามองต้นทุนของเราในตอนนี้พี่เกดถึงบอกว่าเราถูกเหมือนกับว่าโปรแกรมให้คาดหวังกับอนาคตมากซะจนตัวเราเนี่ยลืมกับการที่จะอยู่กับปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
พอคาดหวังกับอนาคตชีวิตเนี่ยไม่เคยอยู่กับปัจจุบันเนาะเราก็จะแบบ อยากมีอันนั้นแล้วมันจะต้องทำยังไงไปอย่างนี้โอ้ยที่ผ่านมาเนี่ยไปขายผักมาโอ้ยโดนแม่ค้าขายปลาโกงไปหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
คือไม่เคยอยู่กับปัจจุบันของตัวเองมัวแต่มองว่าอดีตเนี่ยตัวเองทำอะไรไม่น่ารักทำอะไรไม่ได้เรื่องเอาไว้ทำให้อนาคตก็ไม่น่าจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นได้
อืม
มันเลยกลายเป็นแบบว่าเราหลงกลในเรื่องของ วัฏจักรตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ทำให้เราแบบว่าเพ้อหรือว่ารู้สึกจิตตกหรือแย่ไปกับเรื่องของทั้งอนาคตและอดีต
อืม
แต่ลืมไปกับลมหายใจที่อยู่กับณวินาทีนี้เหมือนตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
มีใครบ้างที่รู้สึกแบบ happy จังเลยฟังเม็ดฟังพี่เกดกับปูเป้กำลังวิเคราะห์สิ่งที่มันเกิดขึ้นเฮ้ยมันใช่เลยมันไอเดียมีใครเสพความสุขกับปัจจุบันแล้วลองนึกถึงมันให้ภาพมันชัดขึ้นมาบ้างไหมคะ
อืม
ไม่ค่อยนะปูเป้สมมุติตอนนี้ปูเป้กับพี่เกดกำลังนั่งกินซูชินะแบบอร่อยมากเลยแบบโอ้ยไข่หอยเม่นนะโอ้เปล่าโทโร่นู่นนี่นะ มีกี่ครั้งกันที่เราทำภาพตรงนี้ให้มันชัดขึ้นมาว่าวิเศษจังเลยชีวิตฉันในตอนนี้
อืม
ได้กิน ซูชิที่แสนอร่อยหรือวิเศษจังเลยตอนนี้ฉันนั่งอยู่ในรถเรากำลังมีลมหายใจแล้วหูเราก็กำลังได้ยินเสียงอะไรที่แบบก็มันดีนะอีป้าสองคนนี้มันคุยมุมมองที่ดีมากจริงๆมีใครทำปัจจุบันให้มันชัดขึ้นมาบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่เราเก่งในการสร้างภาพของอดีตอันเลวร้ายและอนาคตอันน่าแบบโหยหาทรมานให้มันชัดขึ้นมาแล้วทำให้หัวใจเราโดนทำลายอะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ดูกันว่าเทคนิค ว่าเราจะทำยังไงที่แบบฝึกให้ปัจจุบันมันชัดแล้วอยู่กับปัจจุบันและ happy ฮีฮอกับปัจจุบันกันดีกว่า
ค่ะนะคะเอาเทคนิคแรกกันเลยพี่เกดคะ
เทคนิคแรกนะคะฝึกก่อนค่ะเฉือนตัดทิ้งค่ะ ซึ่งสิ่งแรกที่จะต้องทำมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่คนไม่เคยทำได้มาก่อนเลย
อืม
คือเอาชนะใจตัวเองโจทย์ใหญ่เลยไหมเป้
ค่ะ ใช่ใช่บางทีอยากจะเอาชนะนู่นนี่นะแต่ตัวเองขอก่อนแป๊บหนึ่งขออีกนิดนึงแล้วมันก็จะผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อย
ถูกต้องเป้รู้ไหมว่าสิ่งที่พี่เกดฝึกมากๆเลยนะพี่เกดไม่ได้ไปฝึกเอาสารอะไรต่อมีอะไรมาฉีดใส่ตัวให้แบบว่าฉันงงๆมึนๆแล้วไม่คิดถึงอะไรทั้งนั้นนะ
ๆอืม
พี่เกดฝึกในเรื่องของการบิดใจอย่างเดียวเลยเมื่อไหร่ที่พี่เกดรู้ตัวว่ากำลังเครียดแล้วว่ากลัวว่าเดือนหน้าเป้าจะไม่ถึงสมมติพี่เกดกำลังจะทำเป้าไปเที่ยวต่างประเทศขายของอยู่ชนิดนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองกังวลปุ๊บพี่เกดบิดจิตตัวเองทันทีเลยพี่เกดเปิดเพลงฟังหรือพี่เกดไปขัดห้องน้ำพี่เกดไปถูบ้านบิดจิตตรงนี้คือการเอาชนะใจตัวเองนี่คือข้อแรกที่จะต้องเริ่มทำให้ได้ต้องรู้ตัวให้เร็วที่สุดว่ากำลังเครียดละกำลังนอยละกำลังวิตกกำลังจิตมันไม่ปกติมันไม่เบาละ
ค่ะ
บิดตัวเองไปทำอีกเรื่องนึงทันทีนั่นคือการเอาชนะใจตัวเอง
อืม
ทำได้อีกแป๊บนึงคิดอีกไม่เป็นไร
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวก็ไปหาอย่างอื่นทำอีกซึ่งส่วนตัวพี่เกดเนี่ยพี่เกดก็บอกแล้วว่าเทคนิคเดียวของพี่เกดคือพี่เกดจับพระแล้วก็สวดมนต์เพราะเราต้องเคารพคือเราจะต้องมีเทคนิคของจริตที่มันตรงจริตเราอะค่ะ
อืม ค่ะ
ที่มันจะบิดจิตและความรู้สึกเรากลับมาให้มันสงบให้ได้
อืม
ของเพื่อนๆอาจจะเป็นแบบโอ้โหแดนซ์กระจายฝึกเต้นเรียนเต้นหรือไปโยคะไปทำอะไรก็ได้ที่มันต้องใช้สมาธิของทั้งร่างกายและจิตใจ
ค่ะ
ตีเทนนิสอย่างเงี้ยได้ตีกอล์ฟอย่างเงี้ยได้เพราะสมองกับร่างกายเราเนี่ยจะไม่มีโอกาสไปคิดถึงเรื่องอะไร
อืม
ฝึกบิดตัวเองไปทำกิจกรรมที่มันจะลากตัวเรานะคะออกจากอารมณ์อันหดหู่ของตัวเราทันที
ค่ะ
ได้มากได้น้อยได้ช้าได้เร็วก็ขอให้ทำขอให้ take action ลงมือทำแล้วขั้นแรกมันจะมาแล้วขั้นที่สองไม่ยากเลย
อืม นะเดี๋ยวเราไปฟังข้อที่2กันหลังเพลงนี้ค่ะมาคุยกันถึงเทคนิคที่2เลยค่ะพี่เกดค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะไม่ให้จิตใจเนี่ยเผลอไปคิดในเรื่องที่แย่ๆทำให้เรารู้สึกจิตตก
โอเค ขั้นแรกเนี่ยพี่เกดบอกแล้วว่าให้เราฝึกบิดถูกไหมฮะ
ค่ะ
พอทีนี้เราบิดแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีบางช่วงเวลาที่เราก็จะเผลอคิดอีกปูเป้
ค่ะ
ถ้าเผลอคิดอีกนะคะขั้นต่อมาค่ะฝึกคิดดีค่ะ
อืม
สมมุตินะคะพี่เกดเนี่ย นั่งคิดถึงอดีตกำลังแบบว่าบิดจิตออกกลับมาละ
อืม
กำลังขัดส้วมอยู่เลยแล้วก็แบบคิดอยู่ๆก็คิดว่าแบบไม่น่าปล่อยให้สมหวังเนี่ยมาโกงเราเลยสมมุตินะคะ
เออ ค่ะ
โอ้อยู่ทำไมเขามาทรยศเราได้มาโกงเราได้
อืม
แล้วถ้าพี่เกดคิดแบบนี้ปุ๊บแน่นอนเลยความรู้สึกของคนที่มันโดนโกงมาโดนทรยศโดนหักหลังมาเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็จะรู้สึกแบบแป้วมันหวิวลงไปอะค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติเราฝึกคิดอย่างตัวพี่เกดเนี่ยพี่เกดก็จะฝึกคิดเลยว่าอะไรกันนะที่เราไปโง่อีท่าไหนทำไมสมหวังเนี่ยถึงมาทรยศมาหักหลังเราได้
อืม
อ๋อเพราะเราไว้ใจมากเกินไปเราไม่เคยลงไปดูรายละเอียดเราไม่ได้เรียนรู้นิสัยเขาจริงๆว่าเขาเนี่ยมีความทะเยอทะยานขนาดไหน
อืม
เราพลาดไปเองตรงนี้เนี่ยเราโง่เองที่เราไม่ลงไปดูรายละเอียดเลย
ค่ะ
ถ้าเราไปดูรายละเอียดสักหน่อยเนี่ยมันก็คงจะดีเนาะ
ค่ะ
พอเราคิดอย่างเงี้ยปุ๊บอะมันเหมือนกับจะเป็นกำลังใจให้ตัวเองว่าเรามีบทเรียนแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นใหม่แต่ถ้ามานั่งคิดแบบดูซิอุตส่าห์ดีกับเขาซะขนาดนี้ออกรถให้ชุบเลี้ยงหรือทำอะไรต่อมีอะไรให้ก็แล้วแต่นะ
อืม
รับรองเลย ชีวิตพี่เกดก็จะยิ่งแย่เพราะพี่เกดคิดอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ตัวเองดูน่าสงสาร
ค่ะ
ดูเหมือนกับว่าตัวเราเองถูกกระทำ แต่ถ้าเราฝึกคิดดีปุ๊บมันจะเป็นสิ่งที่นำมันย้อนตีย้อนกลับมาทำให้ตัวเราเนี่ยเจอแนวทางในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพตัวเอง
ค่ะ
การคิดดีนะเป้พี่สำหรับตัวพี่นะคะพี่คิดว่ามันไม่ใช่เป็นการหลอกตัวเองมันไม่ได้เป็นการสร้างความหวังเพ้อเจ้อลมๆแล้งๆหรืออะไรทั้งนั้น แต่เป็นการฝึกมองให้เห็นโอกาสต่างหากพี่เกดอาจจะทำเรื่องผิดพลาดมา 1,000 อย่าง
ค่ะ
ที่ทำให้ชีวิตพี่เกดยังไม่สำเร็จเนี่ยพี่เกดจะมองเลยว่ามันมี 1,000 วิธีที่ทำแล้วไม่มีทางสำเร็จเพราะฉะนั้นวิธีที่ 1,001 อาจจะเป็นวิธีที่ดีขึ้นก็ได้ พอเราบิดมุมมองปุ๊บนะเป้อะไรก็แล้วแต่มันจะกลายเป็นโอกาสทันทีแต่ถ้าเราคิดหรือฝึกมองหรือแบบเป็นตัวเราที่มองอะไรให้มันถมถุยมันแย่ทุกอย่างคืออุปสรรคและปัญหา ชีวิตเราอะเราอยากมีอะไรดีๆป่ะเป้เป้ว่ามา
โอ้อยู่แล้ว
เราอยากมีชีวิตที่ดีอยากมีอนาคตที่ดีแต่ถ้าเริ่มต้นเนี่ยเรายังคิดให้มันแบบคิดในเรื่องที่เกิดขึ้นให้มันเจอสิ่งดีๆไม่ได้
ค่ะ อืม
แค่คิดดียังทำไม่ได้
ค่ะ
ชีวิตดีๆก็มีได้ยาก
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะพี่เกดเนี่ยบอกเลยว่า เราหลายๆคนเนี่ยเผลอในเรื่องของการปล่อยให้อนาคตกับอดีตเนี่ยมาทำร้ายตัวเราเรามักจะพูดอย่างนี้ปูเป้แบบว่าอดีตมันทำร้ายเราอนาคตมันก็แสนจะ
ค่ะ
หดหู่ถมถุยไม่รู้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมันไม่ได้มีความสดใสเลยอนาคตกับอดีตไม่เคยทำอะไรเราหรอกค่ะ
ค่ะ
มันไม่เคยทำร้ายเราเลย สิ่งที่มันทำร้ายตัวเราคือความคิดเราทั้งนั้นเลย
อืม
ลองคิดดูสิเป้มีน้องคนหนึ่งนะที่เขา request หัวข้อนี้มาแล้วมันมีคอมเมนต์ต่อก็บอกว่าใจลอยทีไรอดีตกลับมาทำร้ายเราทุกที
อืม
นะคะ
ค่ะ
คำนี้พี่เก๋เลยบอกอยากจะดีดติ่งหูตบหัวให้คว่ำมากเลยเพราะอะไรเอ่ย อดีตมาทำอะไรคุณน่ะ
ค่ะ
อดีตมันไม่ได้แบบว่ากลับมา rerun น่ะมันไม่ได้ rerun เหมือนรายการทีวีที่แบบว่ามีคนมาตบหน้าคุณอยู่ตอนนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่ทำร้ายคุณในตอนนี้คือความคิดคุณล้วนๆเพราะฉะนั้นอดีตมันคือสิ่งที่จบไปแล้วมันเป็น
ค่ะ
past tense
ค่ะ
มันจบไปแล้วโดยบริบูรณ์แต่มันยังมีชีวิตเกิดขึ้นมาได้ในวันนี้เพราะความคิดของเราเองถึงได้บอกว่าจริงๆแล้วนะคะอดีตมันคือตดอนาคตมันคือขี้
ค่ะ อืม
ปัจจุบันคือแก้วมณี แล้วพวกเรายังมีชีวิตอยู่ตรงนี้จะมาถวิลหาขี้หาตดไปเพื่ออะไร
อืม
ทำไมเราไม่อยู่กับแก้วมณีในมือตรงหน้าคือฝึกอยู่กับปัจจุบัน
ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยเรามีอะไรดีฝึกคิดฝึกมองฝึกทำให้ตัวเองเห็นสิ่งที่มันเป็นแก้วมณีที่อยู่กับเราตอนนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วทำให้ภาพมันชัดพอภาพมันชัดไม่มีทางเลยที่อนาคตมันจะแย่เพราะถ้าปัจจุบันมันดีมันส่งผลต่ออนาคตเราอยู่แล้ว
อืม
ฝึกเลยพี่เกดว่านะฝึกคิดฝึกคิดดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็นั่นแหละพยายามติดตามความคิดของเราอย่าปล่อยให้มันลอยไปคือจริงๆนะถ้าเรามานั่งจับความคิดของเราเราจะรู้เลยว่ามันบ้าบอดีแท้ อยู่ดีๆก็
จริง
คิดเรื่องนั้นพอหันไปแล้วมันก็จะโยงไปเรื่อยเป็นลูกโซ่นะคะย้อนย้อนย้อนไปคือเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องมีสติแล้วก็ติดตามความคิดของเราให้ทันเราจะได้ไม่เป็นเหยื่อของอารมณ์นะคะ
ค่ะ ใช่ แล้วพี่เกดชอบเป้มากเลยตรงที่เป้บอกว่าถ้าเรามีสติมีอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ทันคนที่จะรู้เท่าทันได้คือคนที่อารมณ์ดีค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องสติดีมากนะแต่ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอารมณ์ไม่เสียอารมณ์ไม่บูดอารมณ์ดีตลอดเวลาฟังเม็ดมันทั้งวันเปิดฟังปูเป้ทุกครั้งฟัง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
Bangkok Bite Size ทุกวัน
ค่ะ
รับรองว่าเดี๋ยวอารมณ์ดีๆมันจะทำให้เราเสพจนติดจนเคยชินจนเราเนี่ยสามารถกำหนดความคิดที่ดีจากอารมณ์ดีๆของเราได้เองเนาะ
รัก